สวัสดีค่ะทุกท่าน ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ TISCO TFEX Hub ค่ะ ดิฉันดารุณีสิงหารับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการค่ะ วันนี้เราอยู่กับคุณจิรประภาทองบุค่ะ สวัสดีค่ะพี่ปา
สวัสดีค่ะน้องบี
ค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาอัปเดตตัว New Trading System ค่ะ บน Streaming ในระบบของตัว TFEX ค่ะ ก็วันนี้นะคะเราจะมาพูดถึงข้อดีของการอัปเดตก็คือจะช่วยให้การส่งคำสั่งค่ะมีประสิทธิภาพด้วยมาตรฐานสากลมากยิ่งขึ้น แล้วก็
ค่ะ
ยกระดับเครื่องมือและโปรแกรมนะคะที่ใช้ในการตรวจสอบได้รวดเร็วและแม่นยำนะคะ ตัวนี้นะคะเริ่มใช้ไปตั้งแต่วันที่ 8 พฤษภาแล้วค่ะ วันนี้เราเข้าหัวข้อแรกของเราค่ะ หัวข้อที่ 1 นะคะก็คือการ remove special market order MP หัวข้อที่ 2 นะคะเป็นการ remove validity good till session good time and good till next auction ค่ะ หัวข้อที่ 3 ค่ะ add validity GTD แล้วก็ GTC ค่ะ หัวข้อที่ 4 ค่ะ add new trigger condition section on function stop order ค่ะ ขอเชิญพี่ปาได้เลยค่ะ
โอเค ก็คลิปนี้นะคะเราจะพูดแค่หัวข้อแรกนะคะที่เป็นremove special market order ออกนะคะเดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าความหมายของตัว MP เนี่ยคืออะไรบ้างนะคะ ก็คือว่ามันเป็นคำสั่งนะคะที่สามารถส่งคำสั่งได้ช่วง market open เท่านั้นนะคะเท่ากับว่าช่วง
ค่ะ
pre-open นะคะ หรือว่าเป็นช่วงเบรกอย่างเงี้ยก็จะไม่สามารถส่งคำสั่งได้
ค่ะ ATC ก็ส่งไม่ได้
ใช่ค่ะ จะไม่สามารถส่งได้นะ
ค่ะ
แล้วก็ในส่วนของข้อ 2 นะคะ มันจะเป็นคำสั่งที่นักลงทุนเนี่ยเขาจะต้องการให้ออเดอร์นั้นจับคู่ทันที อย่างเช่นเขาจะบอกว่าให้เคาะทันทีหรือว่าให้
ค่ะ
match ให้โยนเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นักลงทุนก็จะชอบใช้เมนูนี้กันนะคะ แล้วก็ซึ่งตัว MP เนี่ยก็จะเป็นคำสั่งที่มีอยู่ใน Order Type นะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่า Order Type เนี่ยมันคืออะไรบ้างนะคะปัจจุบันเนี่ยเป็น New Trading System แล้วนะคะ Order Type เนี่ยก็จะเหลือแค่ 4 ประเภทนะคะ ก็คือมีตัว Limit นะคะ
ค่ะ
ATO แล้วก็ MP MKT แล้วก็ตัวสุดท้ายจะเป็น
ค่ะ
MP MTL
ค่ะ
นะคะ
คำสั่งไหนคะที่ใช้แทนตัว MP ที่ถูก remove ออกไป
ก็เราจะใช้ตัว MP MKT ค่ะ แต่ว่าเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดข้างในเบื้องต้นนะคะเดี๋ยวเราเล่าหน้านี้ก่อนก็คือว่าก่อนที่นักลงทุนจะส่งคำสั่งเนี่ยเดิมเนี่ยจะต้องมาที่ถ้าอันนี้คือใช้เครื่องคอมพิวเตอร์เนาะต้องเลือกตัว
ค่ะ
Place Order นะคะ เราจะ long หรือ short เราก็ติ๊กเองนะคะ แล้วก็เลือก
ค่ะ
Open ตรง Symbol เนี่ยคือต้องใส่สินค้าที่เราจะซื้อขายนะคะ
ค่ะ
Volume ก็คือใส่จำนวนสัญญา ทีเนี้ยไอ้ที่เป็นตรงเลข1เนี่ยค่ะตรง price เนี่ยมันจะมี limit ที่เราบอกไปคือตรงนี้
ค่ะ
order type เนี่ยการส่งคำสั่ง limit ก็คือต้องระบุราคา
ค่ะ
นะคะลูกค้าสามารถระบุราคาได้หรือจะเลือกเป็น ATO ก็คือเลือกเป็นราคาเปิดนะคะแล้วก็หรือจะเลือกเป็น
อืม ค่ะ
MP MKT ก็คืออยากให้ match ทันทีนะคะแล้วก็ตัวสุดท้ายที่เป็น MPMTL เนี่ยก็จะต้องมันจะเป็น match เฉพาะ best bid หรือ best offer เท่านั้นนะคะที่เหลือก็ต้องตั้งราคา last ต่อให้
ค่ะ
ค่ะแล้วก็ที่สำคัญอันนี้แจ้งนิดนึงนะคะว่า ในเครื่องคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กนะคะแล้วก็ใน Streaming App เนี่ย ไม่ว่าจะเป็น Android หรือว่า iOS นะคะเขาก็จะเหลือ 4 ประเภทเหมือนกันนะคะในส่วนของตัว
ค่ะ
Order Type นี้ โอเค ทีนี้คำสั่งที่ใช้แทน MP อย่างที่น้องบีถามมาแล้วเนาะก็ตอบไปแล้วก็คือตัว
ค่ะ
MP MKT นะคะแต่ว่าต้องเลือกเป็น IOC
อืม
นะคะถึงจะ
มันอยู่ตรงไหนอะคะพี่ปาตัวนี้แล้วก็ส่งคำสั่งยังไงอะคะ
ได้เดี๋ยวโอเคเดี๋ยว
มีตัวอย่างให้ดูใช่ไหมคะ
ได้ค่ะเดี๋ยวเรามีตัวอย่างให้ดูนะคะ เวลาเราจะส่งใช้คำสั่งนี้นะคะเราก็ต้องมาเลือก ตรง limit ตรงนี้นะคะเปลี่ยนเป็นคำว่า MP MKT นะคะ
ค่ะ
เนื่องจากว่าระบบเขาจะ default ค่าเริ่มต้นเป็นคำว่า limit นะคะเราเปลี่ยนเป็น MKT ปุ๊บนะคะแล้วคลิกที่ con นะคะตรงนี้นะคะตรงเลข2ตรงนี้นะคะถ้าเป็นเครื่องคอมเนี่ยระบบจะ default แหละเป็น IOC ให้
ค่ะ
นะคะแต่ถ้าเป็นใน มือถือนะคะตรงนี้ต้องนักลงทุนต้องเลือกเองนะคะเป็น IOC
อ่า อ่า ค่ะ
เปลี่ยนจากคำว่า day เป็น IOC นะ
อืมแปลว่าในมือถือเนี่ยมันจะไม่ได้ default เป็น IOC ให้ต้องเลือกใหม่นะคะต้องระมัดระวังกันตรงนี้เวลาส่งคำสั่ง
ถูกต้องค่ะ ใช่ ค่ะ
ค่ะ พี่ปานถามเพิ่มนิดนึงค่ะอย่างสไลด์เมื่อกี้นะคะก็
ขอย้อนไปนะ
สไลด์เมื่อกี้ค่ะอย่างสมมุติว่าถ้าเราใส่เป็นสมมุติเราใส่เป็น MP MKT แล้วเนี่ยเรากดลองเข้าไปเลยได้ไหมคะ
ถ้าเป็นเครื่องคอมอย่างที่บอกว่าระบบมันจะ
อ่า
default ก็คือสามารถกดลองหรือว่ากด submit ส่งคำสั่งได้เลยนะคะก็จะ
อืม อ๋อค่ะ
match ทันทีให้เลยนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นมือถือก็คือต้องเลือกนั่นเองต้องเลือก IOC เอา
อ๋อโอเคค่ะ
ค่ะ
ต้องเพิ่มความระมัดระวังในการส่งคำสั่งอืม
ใช่ค่ะ ทีนี้ต้องบอกก่อนว่าช่วงแรกตอนที่ระบบเขาขึ้นใหม่ๆนะคะช่วง week แรกอะค่ะ week ถึง 2 week แรกเนี่ยนักลงทุนหลายท่านก็จะเจอปัญหาว่าอ้าวฉันเลือกตัว
ค่ะ
MKT แล้วเนี่ยส่งคำสั่งไปเลยเนี่ย
อ่า
ระบบจะ default เป็น day ถูกไหมคะ
ค่ะ
ทุกคนก็ที่เล่นฟังก์ชันเนี้ยเขาก็จะเทรดไม่ได้ค่ะมันจะขึ้นเป็น not allowed to trade ตาม
อ๋อค่ะ
ที่แจ้งนะคะที่
อืม
error นี้นะคะทีนี้ก็จะมีวิธีการแก้ไขนะคะซึ่งวิธีการแก้ไขเนี่ยมันก็จะมีหลายขั้นตอนเหมือนกันก็คือหลังจากที่เราเลือก MKT แล้วเราต้องไปคลิกที่ con นะคะตรงเลข3นี้นะ
อืม ค่ะ
คลิกที่ con แล้วก็ตรงเลข4ก็คือเปลี่ยนตรงคำว่า day เป็น IOC นะคะแล้วถึงค่อยกด
อืม
submit เพื่อส่ง order นะคะ
ค่ะ
แต่ก็ต้องบอกก่อนว่าตอนนี้ปัจจุบันเนี่ย Settrade เขาก็มีการแก้ไขเรียบร้อยนะคะ
อ๋อ
คือแก้ไขให้ default เป็น IOC ก็คือเพิ่มความสะดวกรวดเร็วในการส่งออเดอร์ให้สำหรับนักลงทุนที่เทรดฟังก์ชันนี้นะคะ ที่เป็น MPMKT แล้วจะอยากได้ตัว IOC นี้
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
ที่ให้ว่าให้ match ทันที
ค่ะเอ๊ะแล้วในมือถือเนี่ยค่ะยัง default เป็นอะไรคะตอนนี้
ในมือถือนี้ยังไม่ได้แก้ไขนะคะ ก็คือมันก็จะ
ค่ะ
default เป็นคำว่า day อยู่แล้วนะคะ แล้วก็จะส่งไม่ได้นะ
อ๋อ
นักลงทุนจะต้องเลือกเป็น
อืม
IOC เท่านั้นนะคะถึงจะส่งได้
ค่ะ ค่ะ
โอเค ทีนี้คำว่า order type เนี่ยค่ะ มันก็จะเดี๋ยวเราจะมีเล่าถึงความหมายของเขานะคะว่า order type ตัว MPMKT ที่มี IOC กับ FOK ต่างกันยังไงนะคะ และตัวที่เป็น MTL ด้วยนะคะ
ค่ะ
แล้วรวมถึงการส่งคำสั่งซื้อขายและการเลือก validity ของแต่ละตัวนะคะ
ค่ะ
แล้วอันสุดท้ายก็คือเดี๋ยวเรามีการโชว์ volume นะคะ ให้ดูว่า
อืม
volume แบบไหนที่สามารถซื้อแล้ว match เลยนะคะ
อืมมีตัวอย่างด้วยในตอนท้ายค่ะ
ได้ค่ะ อันดับแรกเลยนะคะ เรามาดูความหมายของ MPMKT นะคะ ตัวนี้ก็คือว่าจะเป็นการจับคู่คำสั่งด้านฝั่งตรงข้ามทุกระดับ ก็คือทุกราคาที่อยู่ในคิวนะคะ
ค่ะ
ก็คือเป็นที่โชว์เป็น5 bid 5 offer ค่ะ
อืม
หากจับคู่ไม่หมดนะคะ ระบบก็จะทำการยกเลิกในส่วนที่เหลือ
ค่ะ
นะคะ จากตัวอย่างเนี่ยก็คือ เลข1เนี่ยก็คือเราเลือก MPMKT ละ แล้วก็ข้อ2เนี่ยเรามาคลิกที่
ค่ะ
con ใช่ไหมคะ
ค่ะ
สังเกตเนี่ยเขาจะมีแค่2ทางเลือกให้ก็คือตัว IOC กับ FOK นะคะอันนี้คือย้ำว่าเป็นเครื่องคอมพิวเตอร์นะคะ
ค่ะ
แต่ถ้าในมือถือมันก็โชว์เยอะกว่านี้
ค่ะ อ๋อถ้าในมือถือนี้จะเป็น cancel date day ใช่ไหมคะแล้วก็จะเป็น
ใช่
FOK IOC
ค่ะ
ถูกต้องไหมคะตามนี้
ใช่ใช่ค่ะโอเค เดี๋ยวเรามาดูวิธีการส่งคำสั่งนะคะ ที่เป็น MKT วงเล็บ IOC นะคะ อันดับแรกเลยนะคะ ลูกค้าก็เลือกเลยว่าจะ long หรือ short นะคะ แล้วเลือก Open ตรงเลข1นี้นะ ใส่สินค้าอิงเข้าไป แล้วก็ Volume จากตัวอย่างเนี่ยเราใส่เป็น100สัญญานะคะเผื่อลูกค้าที่แบบรายใหญ่ที่เขาตั้งออเดอร์เยอะนะคะ
ค่ะ อาค่ะ
แล้วก็ข้อ2เนี่ยก็คือ ใส่เป็น MP MKT นะคะ ส่วนตรงเลข3เนี่ยเรามาคลิกดูตรง condition นะคะ ถ้าเป็นเครื่องคอมอย่างที่บอกระบบมัน default เป็น IOC ให้
อาค่ะ
นะคะ ความหมายของเขาคือหากจับคู่ได้ไม่ครบจำนวนที่กำหนดที่เหลือจะถูกยกเลิก
อืม ค่ะ
แล้วก็ส่วนทางเลือกที่2ที่เป็น FOK นะคะ ก็คือ MP MKT แล้วก็เลือก FOK ดูตรงเลข3นะคะ แล้วก็มาเลือกหรือว่าคลิกตรง condition แล้วก็เลือกเป็น FOK เองนะคะ ตัวนี้สำหรับนักลงทุนที่ต้องการเทรดแบบนี้นะคะ
อืม
ก็คือความหมายของเขาคือหากจับคู่ได้ไม่ครบจำนวนที่กำหนดคำสั่งจะถูกยกเลิกทั้งหมด
อืม อ๋อแปลว่าถ้าได้ของไม่ครบตามที่ส่งเข้าไปเนี่ยก็คือก็จะไม่เอาเลย
ใช่ ระบบก็จะ cancel เลยนะคะ
ค่ะ
ส่วนเรื่อง volume นะคะ volume นี่ก็สำคัญเหมือนกันนะคะอย่างที่บอกไปว่าการเสนอซื้อขาย
อ๋อค่ะ
ถ้าเกิดว่ามี volume ที่เป็น 5 bid 5 offer จำนวนน้อยนะคะ มันก็จะกระทบอยู่เหมือนกัน เดี๋ยวเรามาดูนะ จากตัวอย่างเนี่ย long open 100 สัญญานะคะ ของตัว S50 U23
ค่ะ
นะคะ จากในรูปเนี่ยฝั่ง offer มีเสนอขายอยู่ 65 สัญญาแต่เราบอกว่าเราอยาก
อืม
open long คือเราอยากจะซื้อถูกไหมคะ
ค่ะ
ซื้อที่100สัญญา แต่มีคนขายรวมกันถ้า5 bid อะค่ะ 65 สัญญาเอง
อ่า
สำหรับคนที่เทรดที่เป็น IOC เนี่ย มันก็จะ match แค่ 65 สัญญาที่เหลือก็จะ
65 ค่ะ
cancel ให้
อ๋อก็ cancel 35สัญญาถูกไหมคะ
ใช่ค่ะ ที่นอกเหนือจาก100สัญญานะคะ
อ่าค่ะ
ไม่ใช่สิ ก็คือมี100สัญญา match 65 ที่เหลือ
อ่า
35 ถูกแล้วส่วนทางเลือกที่2นะคะ
อ่า cancel
ที่เป็น FOK นะคะ
ค่ะ
ตัวนี้นะคะก็คือหากไม่มีของระบบก็จะ cancel order นั้นทันทีเลย
ค่ะก็คือ cancel ทั้ง100 con เลยใช่ไหมคะพี่ปา
ใช่ใช่ค่ะ
อ๋อ
ถ้าเกิดว่าถ้าดูคำสั่ง2ประเภทนี้นะคะของ IOC กับ FOK ตรงนี้ค่ะ
ค่ะ
ก็คือเราก็ควรจะเลือก IOC เนาะถ้าเกิดว่าเราต้องการอยากให้มัน
อืม
match
ค่ะ
นะมัน match ทันที
ค่ะเรียกได้ว่าก็คือเคสตัวอย่างที่ยกมาถือว่าเห็นภาพมากๆเลยก็นักลงทุนก็คือดูเคสตัวอย่างแล้วก็เอาไปศึกษาแล้วก็ส่งคำสั่งจริงก็จะได้ไม่ผิดพลาดค่ะ
ค่ะ ค่ะ เรามาดูในสมมติว่า volume ที่เขาเสนอซื้อขายมีจำนวนมากนะคะคำสั่งของไอตัว
อืม
MKT ที่เป็น IOC หรือว่า FOK เนี่ย
ค่ะ
ในกรณี Open Long 100สัญญาค่ะ ตัวนี้มันก็จะ
อ่า
match ครบทั้ง2ประเภทเลยเนื่องจากว่า
อ๋อค่ะ
ดูฝั่ง Offer นะคะ Volume เขาโชว์มา 242
ค่ะ
แต่ว่าเราอยากจะซื้อแค่ 100 สัญญาอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
ก็จะ match ครบเลย
มี volume เพียงพอต่อความต้องการในการส่งออเดอร์
ใช่ใช่ค่ะ
แต่ถ้าเป็นฝั่ง long ก็ไม่น่าจะ match ครบนะคะพี่ปาเห็น volume ฝั่ง bid นี่คือมีแค่หนึ่ง
ใช่ใช่ค่ะ
อืม
โอเค เดี๋ยวนะ เดี๋ยวเราไปต่อด้วยที่ MP MTL นะคะ
อันนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งใช่ไหมคะพี่ปาโอเค
ใช่ค่ะ ตัวนี้นะคะ ความหมายของเขาคือจะจับคู่กันทุกคือจับคู่กันคำสั่งด้านตรงกันข้ามนะคะก็คือจะเป็นราคาที่ซื้อขายที่ดีที่สุด
อ่า ค่ะ
ก็คือจะต้องเป็น
อ่า
best bid หรือ best offer
ค่ะ
นะคะ อย่างสมมติว่าถ้าเรา open long เราก็จะต้องดูฝั่ง best bid
ค่ะ
ถ้า open short ก็ ดูฝั่ง ไม่ใช่สิ เมื่อกี้พูดผิดถ้า open long เราจะดูฝั่ง
ค่ะไม่เป็นไร <laughs> ค่ะ ค่ะ
offer คนที่เสนอขายเราก็เราจะซื้อ
อ่า ใช่
ถ้าเป็น open short เราจะขายใช่ไหม เราก็ดูฝั่งที่ฝั่ง
ฝั่งบิด
bid ที่เขาเสนอซื้อเรา
อ่า
โอเค
ค่ะ
แล้วก็ตรงนี้ถ้าเกิดเราส่งคำสั่งเข้าไปนะคะหากจับคู่ไม่ครบจำนวนเนี่ยระบบจะที่เหลือเนี่ยจะส่งเป็นราคาสุดท้ายให้ก็คือราคา
ค่ะ เป็นราคา last
last ถูกต้องค่ะ มาดูการส่งคำสั่งนะคะ ก็ตรงเลข1ก็คือเลือก long open นะแล้วก็กรอกสินค้าอ้างอิง volume นะคะ แล้วก็เลข2ตรงนี้เราก็เลือกเป็น MTL นะคะ
ค่ะ
แล้ว ตรงนี้ค่ะ ตรง condition เนี่ยก็ไม่ต้องกดนะคะ เราสามารถกด
อ๋อ
submit ได้เลย หรือว่ากดส่ง
ค่ะ
order ได้เลยนะคะ
ค่ะ
เนื่องจากว่าระบบเนี่ยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องคอมพิวเตอร์ หรือว่าทางสมาร์ทโฟน
อา
mobile อะไรเงี้ยนะ ระบบเขาจะ default เป็นตัว day ให้
อืมค่ะ
นะคะ ซึ่งการ default เป็น day ของตัว MTL เนี่ยค่ะ สามารถส่งคำสั่งได้เลย
ค่ะ
นะคะ เรามาดู volume ในส่วนของถ้ามี volume จำนวนน้อยนะคะ ในส่วนของ MP MTL เนี่ย มันก็จะ match ได้ไม่เยอะนะคะ ก็คือตาม
ค่ะ
volume ที่โชว์นะคะ อย่างตัวอย่างเนี่ย นักลงทุนคนนี้ก็บอกว่าอยากจะลอง Open 100 สัญญานะคะ แต่ว่า Best Bid เนี่ยมีแค่ 1 con ก็คือ
อา
1 สัญญานะคะ
ค่ะ
เท่ากับว่ารายการนี้สมมติส่งคำสั่งเข้าไปแล้วเนี่ย ระบบจะ match แค่ 1 สัญญา
อืม
นะคะ ที่เหลือ 99 สัญญาก็จะถูกตั้งต่อเป็นราคา last ให้ที่ราคาที่เพิ่ง match ไปนะคะ สมมติ match 922 ก็จะ match ที่ 922 เลย ก็จะตั้งต่อที่ราคา
อ๋อ
922 ต่อให้
ก็เรียกได้ว่าเป็นตั้ง queuing ที่922
ใช่
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ มาดูในกรณีที่ว่ามี volume เสนอซื้อขายจำนวนมากนะคะ ของการส่งคำสั่ง MP MTL เนี่ย ก็ลอง100สัญญาเหมือนกันนะคะ ตัวนี้เขาเสนอ offer อยู่เสนอขายอยู่ที่ 242 เท่ากับรายการนี้ก็
ค่ะ
match ทันที100สัญญา
ค่ะ
นะคะ
volume มีเพียงพอ
ใช่ค่ะ
ก็มาทันที
ก็สรุปได้ประมาณว่าอันนี้คือถ้าเกิดการส่งคำสั่ง MP MKT หรือ MP MTL
อืม ค่ะ
หาก volume ที่เสนอซื้อขายมีจำนวนมากนะคะ รายการที่ตั้งไปก็จะ match ทันทีนะคะ
ค่ะ โอเคค่ะสรุปนะคะก็คือเป็นการ remove ตัว Special Market Order ค่ะหรือ MP เนี่ยค่ะก็ตัวที่มาแทนตัว MP ก็จะเป็น MP MKT IOC ถูกต้องไหมคะพี่ปา
ค่ะค่ะ
ใช่ค่ะตัวระบบตัวนี้นะคะก็คือ ในตัวอย่างเครื่องคอมอะค่ะมันก็จะ default เป็นตัว IOC ซึ่งนักลงทุนนะคะไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนเลยแต่เพิ่มความระมัดระวังในการเทรดนิดนึงค่ะในตัวมือถืออะค่ะมันจะ default เป็น day ค่ะนักลงทุนต้องทำการแก้ drop down ลงมานะคะและเลือกเป็น
อืม
IOC ค่ะแล้วก็ที่สำคัญก็คือ
อืม
volume ในการซื้อขายค่ะมีผลต่อการส่งคำสั่งทั้งหมดเลยนะคะว่าจะ match หรือไม่ match ค่ะพี่ปาวันนี้ครบถ้วนใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะก็วันนี้ก็ขอขอบคุณพี่ปามากเลยนะคะที่มาให้ความรู้ดีๆค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะนักลงทุนทุกท่านคะจบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ทางบล.ทิสโก้จะนำความรู้ดีๆ เรื่องเด่นประเด็นน่าสนใจ มาฝากทุกท่านค่ะ ทุกวันศุกร์เวลา 16 นาฬิกาค่ะ ผ่านทาง Facebook TISCO Securities ค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ